ครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง A Care X TongTong นั่นเองนะครับแล้วนี่เรามีแขกรับเชิญพิเศษใหม่นะครับ IQ นั่นเองวู้
เย้
ไปนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ แต่ IQ อ่ะ ถ้า trade ได้เดี๋ยว
เล่นนาน
IQ ก็จะ trade ให้ผมนะครับ
เดี๋ยว trade ให้
trade ได้ใช่ไหมครับ
trade ได้
โอเคครับ ลงไปเลย
มา trade ก่อน
นะ เอามาครับ ขอ
เอาดาบนี้อ่ะ
ให้นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับครบแล้วครับผมมากครับวันนี้เพื่อนผมเปรย์ให้เลยนะครับ
หนึ่งอัน มีดาบแบบนี้3ดาบ
โอเคครับขอบคุณมากครับนะ
ยังเหลือ
ขอบพระคุณมากๆที่เทรดให้ผมนะครับนะ ไปต่อไปเลยนะครับนะ
เท
เป็นไม้ไงวะ
เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนไม้ก่อน
โอเคนะครับนะ ครับนะ
โอ
มานะครับไปเราจะไปด่านต่อไปกันนั่นเองนะคะ
้ แล้วก็ไปฟัน NPC โอ้
วันนี้ผมไปดูพี่แทง for watching มานะครับเขาบอกว่าแบบเนี้ยไม่ควรเล่นนะครับเพราะมันฟาร์มยากมากเลยครับ จริงไหมครับไอคิว
ใช่แต่ว่าผมใช้ความพยายาม
ตีทีเดียว2ตัวนะครับนี่คือโหมดของคนขี้โกงนั่นเองนะครับนะ
ใช่ครับ
ตีที2ตัวนะครับโคตรโหดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเลย3ตัว
เฮ้ย ใช่
รัวๆนั่นเองนะครับนะ เราก็จะฟาร์มมาเลยนะครับ3ตัวรัวๆนะครับ นะ
ปิว
ฟาร์มเลยครับ3ตัว ไปดูด่านต่อไปกันดีกว่าว่าผมไปได้หรือยังนะผมจะไปตัวสูงสุดของด่านนี้เลยนั่นเองนะครับนะ
เนี่ย ตัวสูงสุดคือ มันจะเป็นตัวแบบ
บอสใช่ไหม
ไม่ใช่จะเป็น
หรือว่าตัวที่อยู่ใกล้แมปอื่นที่สุด
มันจะเป็น ตัวแบบนี้มันจะเป็นตัวแบบเนี้ยเนี่ย
ไอตัวนี้ใช่ไหมไอสองตัวเนี้ย
ใช่ใช่ แบบนั้นแหละตัวโหดสุด
นะครับท่านผู้ชมนะ
บวกเงินเยอะสุดอะ
เราก็มาตีกันอย่างชิวๆนะครับนะ
มันเปิดการตีออโต้ได้นะเนี่ย
แล้วคุณก็ยังถามถึงช่องผมนะครับทำไมมันมีชื่อ TongTong นะครับ เนื่องจาก TongTong เขาเป็นเพื่อนผมนะครับแล้วเขาก็แนะนำอะไรดีๆให้
ทำไมไม่เปิดออโต้
นะครับนะ
ผมออกยา
แล้วผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนถึงด่านต่อไปนะครับแล้ว
เอแคร์
แต่ไอคิวเขาไปถึงด่านนู่นแล้วนะครับ
ใช่
ไกลแล้วครับแต่ผมไอคิวเขาได้มาฟาร์มกับผมนิดนึงนะ
จะบอกว่าต้องเปิดสัตว์เลี้ยงด้วยตัวสัตว์เลี้ยงมันจะคูณเงินให้
180K แล้วนะครับเดี๋ยวผมฟาร์ม2ตัวนี้ตายนะแล้วผมไปเลยนะครับไปกันเลยครับยูฮ
ต้อง
ู
ไปเปิดสัตว์เลี้ยงโลก2 ก็ได้
ตาม มาเร็วครับท่านไอคิว เขาชื่อไอคิวนะครับแต่จริงๆก็
แต่ชื่อใน Roblox ชื่อเบคอน
พูดดีๆหน่อยนะเปล่า
ไปกิน
นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่าน TongTong ก็ยังไม่มานะ สถานที่ที่ผมอัดก็คือโรงเรียนผมนี่เองนะครับ
เดี๋ยวมา
นะ สวัสดีครับ นะ ต่อเลยครับ
เฮ้ยเราหายไปไหนเนี่ยไอ้แค่
ผมอยู่ตรงประตูแดงนี่ครับ
อ๋อประตูแดง
เราไปเปิดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าไป สัตว์เลี้ยงตู้ไหนดีเนาะ Robux ทางนั้น50เหรียญเหรอ ใช้ได้นี่ 10K
นี่ 10K 10K เปิดได้
ยังเปิดไม่ได้นะครับผม
อ้าว
ขอไปฟาร์มอีกนิดนึงนะ ตอนนี้ผม 7.3K แล้ว
อุ้ยดูดิอันนี้ 1 QN น่ะ1 QN น่ะมี
โอ้ my god นะครับ
มันจะเป็นแบบดาบมั้งหรือไม่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้อ่ะ
ขออภัยนะครับเนื่องจากผม IQ เขาไม่ได้
บางทีมันจะเป็นดาบ
อัดคลิป IQ เขาไม่มีแอปที่จะอัดเกมนะครับ
ผมอัดคลิปไม่เป็น
เดี๋ยวผมสอนนะครับ แต่ว่า รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมโหลดคลิปให้ เดี๋ยวผมโหลดแอปให้นะ ต่อกันยาวๆนะครับ วันนี้จุดมุ่งหมายของผมคือไปโซนต่อไป เพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปสั้นๆ ผมจะต้องรีบไปเรียนนะครับนะ เนื่องจากผมไปติวนะครับ ถ้าผมไปโซนต่อไปได้แล้วเปิดสัตว์เลี้ยงสักตู้หนึ่งนะครับ ผมจะโคตรดีใจ แต่คงอีกนานนะครับ มันคงนานมากๆ เวลาผมคงไม่พอ มันต้อง 180K ไม่งั้นนะ ผม
180K ต้องไปเปิดสัตว์เลี้ยง ไปเปิดสัตว์เลี้ยง
เปิดสัตว์เลี้ยงแล้วไปฟาร์มอีกนิดนึงนะครับ ผมได้วัวครับ
วัว
วัวระดับไหนครับ วัวของตู้ทอง ระดับสูงสุดเลยครับ 1% ครับท่านผู้ชม 1% ครับ ได้ตั้งแต่
epic อันนั้นระดับ epic
ครับ นะ
บอกเลยว่าอีเวนต์คูณรัดด้วยคูณโชคอ่ะโชคคูณ 3โชค
มาดู ครับ มาแล้วผมก็จะไปนะครับ
มาเลยเปิดสัตว์เลี้ยงได้โคตรโชคเลย
ผมได้ 5K อย่างรวดเร็วเลยนะครับนะ
เนี่ย ผมได้ regen เยอะมากอะเนี่ย regen
โอ้ ดีมากครับ
บางทีอาจจะได้มิติมาก็ได้ไง
โอ้ ก็เป็นไปได้
แต่มันไม่มีตู้มิติ
มิติ ไม่ใช่มิติ มิติ เดี๋ยวคุณไปมิติ โลกอนาคตเลยไป ชิว คุณลองเดินไปโซนต่อไปให้ผมดูหน่อยได้ไหม
โอเคไป
ผม 63K แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปโซนต่อไปแล้ว ผมไปตีตัวสูงสุดแล้วผมจะจบคลิปนี้โดยทันทีนะครับ เนื่องจากผมจะต้องไปติวนะครับ
ไอ้แค่เขาติวทีเด็ด
นะ
ถ้าไอ้แค่ไม่ได้ติวทีเด็ดอะรับรองเล่นได้ตลอด
บอกถ้าผมไม่ได้ติวทีเด็ดนะครับ ผมจะทำคลิปยาวๆ10 นาที 20 นาที ล้านนาทีเลยก็ได้นะครับ
เกิน
เกินนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานที่อัดอยู่ที่โรงเรียนนะ
อุ้ยได้ดาบอะไรมา
ผมไปโซนต่อไปแล้วล่ะครับยูฮู
เฮ้ยดูดิดาบโคตรกากเลย เย้มาได้แล้ว
โอ้โหมาวันนี้นะครับผมจะทำเงินให้ได้ถึง 200K นั่นเองนะและคลิปนี้จะจบโดยทันที
นี่ไงตู้สัตว์เลี้ยง 200K ต้องเปิดได้ regen อะถ้าเปิดไม่ได้ regen คงออกไม่ได้มั้ง
ผมคงจะออกได้แล้วตอนนี้ผม 200K เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้3 ล้าน
นี่2-3 ล้านโอ้ my gosh อันนี้ 200K โอเค เลยลุยผมจะได้ตัวไหนผมจะได้ม้าลายนั่นเองนะครับนะ 30% ไม่เป็นไร
30% โอ้โหทำไมไม่ได้ epic อะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ
regen ก็ดีนะ
โอเคคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ข
ตัวลาไปก่อน
อตัวลาไปก่อนนะครับไอคิวมาปิดคลิปเร็ว
ปิดคลิปยังไง
แล้วก็ปิดเลย
ไม่รู้
เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บอย่าลืมกั
บ
ดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ยู